มื้อนี้เฮาสองคนสิมาเฮ็ดเมนู
นึ่งปลาครับ
โอเคจ้า นึ่งปลาของเฮากะสิมีเห็ดนางฟ้านำค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีผักบักงูเงี้ยวค่ะ แล้วก็สิมีอันผักบักฮะ แล้วก็ยอดบักอึค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมานึ่งกันเลย เดี๋ยวเฮามาจัดเรียงก่อน ตังถือนี่ไว้ก่อน ถือไว้ให้เอื้อยก่อนเด้อ อันนี้เฮาสิใส่ทีหลังหมู่ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเปื่อยไวเนาะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หม้อนึ่งเฮาเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาลงไป วันนี้จะนึ่งเป็นปลาดุก ปลาดุกค่ะทุกคนค่ะ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง นึ่งปลาวันนี้นะจ๊ะ ตังเอาผักมาให้เอื้อย เอาวางไปเลย มา เฮากะสิใส่ผักลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ใส่อ่อมๆ ไปเลยเนาะ ถึงตัวปลาบ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็จะเป็นผักตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเด้อ ใส่ให้มันเหมิดโลดนะคะ จุกๆ เลยนะคะ ผักมื้อนี้เพราะว่าเป็นคนมักกินผักคือกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว อันนี้คือหม้อน้ำของเฮา อุ๊ย เดี๋ยวนะ ขอโทษที ลืมใส่ตัวนี้ค่ะ ข่าตะไคร้ ใบบักกูดค่ะทุกคนค่ะ นี่ใส่มันหอมๆ มันก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย อย่างนี้เลยนะคะ ห้อยน้ำห้อยน้ำไป แล้วเฮาก็สิเอามาซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาปิดฝาไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะจ๊ะ ไป ตั้ง ไปค่ะ เอาไปนึ่ง โอ้ หนักเติบ อุ้ย เดี๋ยวนะคะทุกคน <laughs> ขอจัดแจงพื้นที่ก่อน อ่ะ บ้านเราก็จะใช้เป็นฟืนแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เอาหม้อนึ่งของเรามาไว้เลยนะคะ อุ้ย แล้วก็รอปลาสุกค่ะ
ระหว่างรอปลาสุก เฮาสิมาคั่วพริกครับ
บักพริกของเฮาสุกแล้วจ้า เฮาสิไปตำแจ่วกินกับนึ่งปลาเลยค่ะ
เฮาไปตำกันเลยครับ
นี่ อ่ะ ตำเลย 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 ตำแห้งๆ เออ ตำแห้งๆ เลย เออ <laughs> เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้มแจ่วนึ่งปลาของเฮาค่ะ สุกแล้วค่ะ นึ่งปลาของเฮา เดี๋ยวเราจะยกมาเลยนะคะ เอาขึ้นนี่ <laughs> มาค่ะ มาดู อุ๊ย อิสะ อุ้ย ทำไมมันน่ากินอย่างนี้ อุ๊ย เนี่ยมาเห็นตัวปลาเลย เดี๋ยว สักครู่ สักครู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ ร้อนนะเนี่ย นี่ เป็นตาแซ่บบักคักเลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้ว ตั้ง ได้เฮ็ดท่าจังได นี่ สุดหล่อ